เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2566 เพื่อให้ข้าราชการฝ่ายอัยการและบุคลากรของสำนักงานอัยการสูงสุด ปฏิบัติหน้าที่ตามรอยพระยุคลบาท ในฐานะข้าของแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนและประเทศชาติสืบไป สำนักงานขอเรียนเชิญท่านชัยชนะ พันธุ์ภักดีดิษกุล อธิบดีอัยการภาค 2 เป็นประธาน ต่อไป
พันภักดีดิษกุล อธิบดีอัยการภาค 2 พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และข้าราชการ ในสังกัดสำนักงานอัยการภาค 2 สำนักงานคดีศาลสูงภาค 2 สำนักงานอัยการจังหวัดพัทยา และสำนักงานอัยการ คดีศาลแขวงพัทยา ต่างมีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน เนื่องใน ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างล้นสำนึกในพระเมตตาและพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ แก่ข้าราชการทั้งปวงในการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงในโอกาสอันเป็นมหามงคลยิ่งนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอตั้งจิตโปรดอภิบาลและดลบันดาลประทานชัยมงคล ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
จะประพฤติปฏิบัติตนไป
ตามแนวทางพระบรมราโชวาทตลอดไป
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
การภาค 2 ร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลครับ
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำนักงานอัยการภาค 2 สำนักงานอัยการสูงสุด พร้อมด้วยคณะอัยการ สำนักงานคดีศาลสูง สำนักงานอัยการจังหวัดพัทยาและสำนักงานคดีศาลแขวงพัทยา เราพร้อมใจกัน ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จ พระราชินีนาถนะครับ พร้อมพระบรมวงศานุวงศ์ ด้วยความจงรักภักดีเพื่อ ให้ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานเป็นขวัญและกำลังใจแก่ข้าราชการสำนักงานอัยการสูงสุดสำนักงานอัยการภาค 2 ทุกคนครับ